ครับผมคลิปตอนนั่งส้วมนะครับก็กลับมาอีกครั้งกับข่าวจากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่ง <coughs> ตรงนี้ก็คือครม.ไฟเขียวนะครับให้ใช้ป้ายทะเบียนรถยนต์ที่ใส่ชื่อตัวเองได้นะครับ อย่างเช่นนี่นะฮะโฮนด้าเดทสี่อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆมีข้อกำหนดรายละเอียดอยู่เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเลยนะครับผมซึ่งเนื้อข่าวก็คือครม.เห็นชอบร่างกฎกระทรวงนะครับแผ่นป้ายทะเบียนรูปแบบพิเศษสร้างรายได้เพื่อสาธารณประโยชน์เป็นแผ่นป้ายทะเบียนนะครับที่สามารถใช้ชื่อตัวเองได้นะครับแต่รอประกาศใช้อีกทีนะครับแต่ตอนนี้ก็คือครม.แค่เห็นชอบนะครับโดยนางสาวไตรสุรีครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติหลักการนะครับร่างกฎกระทรวงกำหนดขนาดลักษณะและสีของแผ่นป้ายทะเบียนรถและการแสดงแผ่นป้าย ทะเบียนรถและเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีนะครับซึ่งจะเป็นการกำหนดแผ่นป้ายทะเบียนรูปแบบพิเศษโดยให้แผ่นป้ายทะเบียนสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดที่นั่งนะครับมีตัวอักษรมากกว่าสองตัวนะครับหรือตัวอักษรผสมผมสระวรรณยุกต์และตัวเลขได้นะครับเช่นผู้ที่ต้องการ มีแผ่นป้ายทะเบียนที่เป็นชื่อของตนเองนะครับสามารถทำได้ซึ่งจะนำไปเปิดประมูลและนำรายได้มาสร้าง ความปลอดภัยบนท้องถนนให้มากขึ้นนะครับทั้งนี้กฎกระทรวงดังกล่าวจะต้องรอประกาศ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของอธิบดีซึ่งจะมีการประกาศออกมาอีกครั้งนะครับอันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังกันคร่าวๆนะครับใครที่ มีรถแล้วอยากจะมีทะเบียนที่เป็นตัวเองมากขึ้นก็รอติดตามข่าวกันได้เลยครับ